ถ้ารันเนี่ยคือถ้าโดนอุ้มมาเนี่ยงอมเนี่ยมึงโทษกูไม่ได้นะเพราะกูเอาอยู่แล้ว ถ้าให้กูรันเนี่ยถ้ามึงบอกว่าลุงให้กูรันอ่ะ กูเอาอยู่แล้วนะกูเอาอยู่แล้วนะแต่ถ้าคนอื่นงอมมึงโทษกูไม่ได้นะ
แต่เห็นเป็นเคสเป
เคเคทะเบียนรถครับ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
อุ้ยลำโบใครวะเหี้ยยังหล่ออ่ะ
ทำไมลุง
เฮ้ย คุณเกียวอยู่ไหมครับคุณเกียวคุณเกียวครับ คุณเกียวอยู่ไหมครับคุณเกียว ฮัลโหลครับคุณเกียวอยู่ไหมครับ
หน้าตากูก็ดี
คุณเกียวไม่อยู่ค่ะ
โอ้โห
โอเคสองแกงพร้อมคุยยังครับ
ครับ
ครับก็ตอนเนี้ย
เฮ้ยบอสเป๊ปว่ะ
เกิดขึ้นถูกไหมครับ
บอสเป๊ปว่ะคุยกับบอสเป๊ปน้อยเดี๋ยวคุยกับบอสเป๊ปกูน้อย คุยกับบอสเป๊ปน้อย
ไอคนที่ยืนอยู่นั่นแหละ
โอเคอ่ะว่ามาเลยครับทีซี
คือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลากิจกรรมนะครับ
ทีซีชื่ออะไรครับ
ทัฟฟี่ครับทัฟฟี่ มันเป็นช่วงเวลากิจกรรมอ่ะคือตอนเนี้ยถ้าเป็นไปได้อ่ะผมขอให้คุณสองคนอ่ะ เอ้ยคุณทั้งสองแก๊งอ่ะ อย่าเพิ่งมีอะไรกันได้ไหมครับ
คือทางนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามีอะไรมันมีเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็
มีทรงอะไรกูไม่เอากูไม่เอาทรงหรอก
ไม่ใช่หรอ
กูไม่เอาทรงหรอก
ทีซีช่วยอธิบายสถานการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าตีกันยังไง
เอา
เอ้า ไอเฮียมาเกอร์ไปเนี่ย คุณเกียวคุณเกียวไหนครับคุณเกียวคุณเกียว คุณเกียวคุณเกียวไหนครับคุณเกียว
เออน่าจะไม่อยู่ครับ
โอเคครับ ไอเป๊ปไม่น่าจะแกล้งมึนอยู่เปล่าไอเป๊ปอะมันรู้อยู่แหละแต่มันน่าจะแกล้งมึน ครับลุง
มันมันเช็คคิวยังไงนะ
เช็คเช็คคิวไงไม่รู้เลยครับคิวข้างนอกอะเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ไม่รู้แล้วไม่เคยเช็คแล้ว
เบเบลลี่รู้ปะ
ครับทีซี
รู้ครับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้
เอ่ออันนี้คือผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะมีอะไรกันเนี่ย
แล้วก็ Q ครับลุง
ขอเป็นหลังเที่ยงคืนกันถึงหกโมงเย็นได้ไหม
W L แล้วก็
แล้วถ้ามีไปแล้วล่ะครับ ช่วงเวลากิจกรรมเนี่ย
Q U
ก็
ทำไปแล้วล่ะ
U E
ถ้ามีไปแล้วเนี่ยคือตอนนี้ทาง ที ซี เราอ่ะยังไม่ได้เปิดรับเรื่อง เพราะว่ายังไม่หมดช่วงเวลาของกิจกรรมที่เราจัดกันอยู่อะ
อะไรพี่
แล้วอย่างนี้มันผิดอะไรไหมครับ
คือตอนนี้ผมจะเตือนพวกคุณก่อนว่าอย่าอย่า
จุกไอ้ควายมึงกิฟแบบผิดไป
มีปัญหากันตอนในช่วงเวลากิจกรรม ถ้าไม่
ก็เฮียแล้วกูกิฟธรรมดาไปแล้ว
ถึง
มันบอกมันกิฟธรรมดาพี่
อ๋อคือต่อให้มีไปแล้วก็คือเตือน
กิฟมึงไม่ได้กิฟธรรมดาจุกอย่ามัว
แต่ถ้ามีต่อ
กูกิฟธรรมดาไปเมื่อกี้
จะเกิดอะไร
โดนพี่สมทืบแน่
แล้วมึงบอกเขามานี่มึงบอกเขามานี่
อยู่ทีซีไม่อยู่หน้าทีซี
คือถ้าถ้าหลังจากเนี้ยมันมันอันนี้คือเขาผมเตือนเตือนเตือนผมเตือนก่อนนะครับ ตอนเนี้ยคือถ้าสมมุติว่ามันมีหลังจากเนี้ย ผมจะใช้มาตรการบทลงโทษละไอ้ขั้นที่หนึ่งนะครับ
คืออะไรวะ
อธิบายได้ไหมครับว่า
ขั้นที่หนึ่งคือแก๊งมีบ้านคือสิบล้านครับ
ทีซีครับ งั้นเอางี้ดีกว่า ก็เอ่อตอนนี้เอ่อ เจ เค ยังจะไม่ไม่พูดอะไรทั้งนั้นครับตอนนี้ขอโฟกัสกับเรื่องกิจกรรมก่อนแล้วกันครับ ส่วนเรื่องตีเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวอ่าจะมีเซิร์กมาคุยกันตามนี้โอเคไหมทีซี
อ่าผมเรื่องตีผมขอขออนุญาตคุยกับลุงครับ
อ่าก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวฟังผมจะมีคนมาคุยเองครับ แต่ตอนนี้ เจ เค ขอไม่คุยเรื่องอะไรนะครับ จะโฟกัสกับกิจกรรมเจ็ดเทพก็เท่านั้นกันครับ ตามนั้นนะครับทีซี
ผมผมก็ไม่ได้จะคุยอะไรกันครับ เพราะถ้าคุยผมขอขออนุญาตคุยกับลุงคนเดียวครับแค่แค่แจ้งไว้ก่อน
เขาบอกเขาบอกมึงลูกไล่อ่ะไอ้เป๊ป
เออก็ตามนั้นแหละก็
Yeah.
ก็เดี๋ยวเราทางเราจะมีคนมาคุยครับทางนี้ตอนนี้ไม่ขอคุยอะไรเหมือนกันครับแล้ว
โอเคครับ อันนี้ก็อันนี้ถือว่าพวกผมแจ้งแล้วนะครับว่า
ตามนั้นครับ โอเคครับ ตามนั้นครับ
ยังไงมั่งโอเคครับ
นะครับ
โหมันด่ามันด่ามึงเด็กเดินเลยกูได้ยินเลย
ท้าเหรอครับทีซี
ไม่มีบ้านห้าล้านครับ มีบ้านสิบล้าน
แล้วถ้าเขา แล้วถ้าเขามาทำทำร้ายพวกผมนะครับ
ก็นี่ไงครับ มันมีบทลงโทษอยู่
ไม่มีครับเพราะผมไม่ทำอะไรครับ
โอเคครับ
ไม่ไม่สำคัญเลย
แล้วถ้าแบบว่าเขามาแทงแบบแบบใส่ชุดนอกเงี้ยทีซี
ลันอะไรพี่
ก็แจ้งสิครับครบสามครั้งเดี๋ยวทีซีก็ลงไปตรวจสอบ
ลันอะไรพี่
ผมถามทีซี
ดูแต่ละคนนี่สภาพแบบงอมกันจัดอะ
ครับไม่ไม่รู้เลย
ผมถามทีซีครับ
ไม่รู้อะไร
ถามคุณ
บัตร
ถามทีซีครับ ว่าไงครับทีซีถ้าหากว่าเขามีชุดนอกมาแทงอะไรเงี้ย
อันนี้อ่าอันนี้ถามตรงๆนะครับ คือคือแบบ
เออ
ถ้าถ้ามีชุดนอกมาแทงเนี่ยมันก็ต้อง ตามหลักฐานที่แบบพอจะพิสูจน์ได้เลยอะ
กระเป๋าเก้าเจ็ดห้าพี่ไม่ผมกินธรรมดาไปนะเมื่อกี้
ผมตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็คือต้องมีภาพหลักฐานถูกต้องไหม
หนาวพี่
ใช่ครับ
ดูแลตัวเองครับพี่เป็นโควิดรอบสองไม่หนักหรอก
ว่ามันพิสูจน์ได้ไหมว่า
พี่เลขอะไรนะ
ยังไงบ้าง
โอเคครับ
หกศูนย์สอง
นะธรรมดานะ
ส่วนเรื่องที่เกิดมา
ถ้ามันเป็นอีกก็น่าจะบั๊กพี่
อะไรก็คือเตือนครั้งนี้
ใช่ครับถือว่าเตือนรวมๆไปครั้งที่หนึ่ง
โอเคครับรับทราบครับ
ขอครับถือว่าขอความร่วมมือแล้วกันเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมของเมืองด้วยขอแค่ช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ ถ้าหลังจากนั้นจะมีปะทะกันจะตีกันก็คือก็สามารถตีกันได้ถ้าถ้ามีเรื่องจริงนะแต่จะไม่มีที
ไม่ตี ครับ
ซี
ไม่ตีครับตอนนี้ยังไม่คุยแน่นอนครับไม่มีไม่มีไม่มี
แล้ว โอเคครับ ได้ครับเท่านี้เลยครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือ
โควิดรันเหรอ โควิดรันเลย
มารยาท
หลังจากนี้ก็มีอะไรก็มาแจ้งได้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
จะพี่เขามั่นใจขนาดไหนฝาก
เอ่อเดี๋ยวเซิร์กมาคุยนะเรื่องเนี้ยเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเซิร์กมาคุยและถ้าใครโดนเรื่องอะไรอ่ะถ้าใครโดนเรื่องอะไรให้ให้พยายามเก็บหลักฐานเอาไว้นะ ตามนั้นเราก็โฟกัสฟาร์มทำธุระของตัวเองกันต่อได้
ใช่ใช่มันต้องเป็นเซิร์กอ่ะเพราะเซิร์ก
ใช่เดี๋ยวเซิร์กมาคุย
รู้เรื่องไง
อ่ะไอ้แค่ถ้าอย่างเงี้ยสมมติมันมาตีมาแล้วกูตีแล้วกูห่อมาส่ง ที ซีก็จบแล้วปะ
อืมก็ตามหลักฐานที่เราได้
ลองถาม ที ซี สิว่าห่อห่อมาให้ได้ไหมถ้าเกิดมันมาตีเราก่อนอ่ะ
มาส่ง ที ซีได้ไหมเราสวนเราป้องกันตัว
ได้ได้
แต่เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะอันนี้พวกเราไม่ผิด
ไม่อันนี้ไง มันก็ยังมีเหลี่ยมให้เล่นไงใช่
ใช่มันไม่ make sense หรอกแต่
ถ้าสามทุ่มแล้วเธอยังไม่มาเลย
มีช่องโหว่มีช่องโหว่
ใช่ใช่อย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างที่ผมบอก
ก็มาเถียงกันหน้าดีซีอีก
ถูกถูกมันมีช่องโหว่
อย่างที่ผมบอกอ่ะ เอาไปล่อ
เราอย่า
เขาเป็นฝ่ายหาเรื่องให้
ถ้ารันเนี่ยคือถ้าโดนอุ้มมาเนี่ยงอมเนี่ยมึงโทษกูไม่ได้นะเพราะกูเอาอยู่แล้ว ถ้าให้กูรันเนี่ยถ้ามึงบอกว่าลุงให้กูรันอ่ะ กูเอาอยู่แล้วนะกูเอาอยู่แล้วนะแต่ถ้าคนอื่นงอมโทษกูไม่ได้นะ
แต่เห็นเป็นเคสเป เคสเปแต่ว่าทิ้งไว้ตรงกลางเรเบล แต่เห็นแค่ดัมเบิลเฮดยืนอยู่
แล้วก็มานั่งบ่นวีเออของยังไม่พร้อมเลยน้องชาย
ไม่ได้นะ
ของยังไม่พร้อมเลยจุกเอ้ยอย่างเงี้ย
เซิร์กจะมาคุย
หรือหรือไม่เราเราก็ต้องไปกับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
พี่สมมติ
เซิร์กมาคุยครับ
มันมาแทงเราเลยแล้วมันปล้นอ่ะแต่มันไม่ได้พูดให้คุกเข่า
ไม่ได้ไม่ได้ครับผิดกฎ
อันนี้คือเราไม่มี story ใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ถือว่ามี story ครับ
ผิดผิดกฎแต่เราก็แบบเผลอไง
ไม่ไม่ไม่คือถ้ามันมาแทงเราโดยที่เรามันไม่ได้สั่งให้คุกเข่าอันนั้นก็คือเป็นเป็นการผิดกฎประเทศครับ
อ่ามันรู้แล้วเดี๋ยวมันบอกคุกเข่าแล้ว
อันนี้มันฟังแล้วมันได้ยินแล้ว
ไม่ถ้าคุกเข่าแล้วเราตีมันตายได้เราก็แค่ห่อมาแจ้งทีซีมาโดนปรับสิบล้านนะ
ใช่ใช่
โดนห้าป่ะมันไม่มีบ้าน
ห้าล้านนั่นแหละมันก็โดนห้าล้านแหละ นั่นแหละเดี๋ยวเซิร์ฟมาคุยเรื่องนี้ไม่มีอะไรหรอก
อือฮึ
ตามนั้นครับตามนั้น
ไม่มีอะไรละมั้งวันนี้
ใช่ใช่ใช่
airdrop ก็ฝั่งโน้นไม่มาเล่นอีก
แต่แต่แต่คนที่อยู่หลังเที่ยงคืนยันหกโมงเช้าก็ระวังนะครับเพราะเขาบอกว่าจะตีกัน
ไม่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 ถือว่าเป็น story
เกี่ยวแล้ว
ถ้ามันมาตีคือเรา
ทำไมทีซีบอกให้ตีได้อะ
ไม่ได้
เขาเขาจะมาตีเรา
ไม่ได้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 เขาจะมาตีหลังหกโมงก็ไม่ได้ครับหลังหลังไอ้หลังเที่ยงคืนก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันยังไม่ถือว่าเป็น story
อารมณ์เหมือนเขาบอกว่าเขาจะรับเรื่อง
ไม่ไม่ ได้เว็บ
บอกเขาจะรับเรื่องหรือพี่เขาบอก
ไม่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 ได้ไม่ได้บอกแล้วว่าเราจะเล่นหลัง
ไปถามไปไปถามให้ชัดดิไปถามให้ชัด
เออจริงกำลังงงอยู่เนี่ย
ถาม
จึงบอกอย่างคนพูดอย่าง
เออ
หลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเขามาตีพวกผมยังไงก็ได้ถูกไหม
อ๋อจริง
ๆไม่ถ้าหลังเที่ยงคืนไปอ่ะแล้วเขามาตี
เสียงเบาเหรอ
อ๋อจริงๆเราเราไม่ได้เชิงเหมือนห้ามอะค่ะแต่ขอความร่วมมือว่าช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะขอให้เป็นช่วงของเจ็ดเทพถ้าถ้าคุณจะตีกันจริงๆขอเป็นหลังเที่ยงคืนถึงหกโมงเย็น
ไม่ไม่นี่ผมผมผมไม่ได้คิดจะตีด้วยอยู่แล้วอ่ะ
ผมไม่ตีด้วยครับวันนี้ไม่มีเรื่องเลยนะเราเราไม่ได้มาแจ้งเรื่อง
นะครับเขามาตีหลังเที่ยงคืนเหรอครับแล้วผมพวกผมห่อมาส่งทีซีได้ไหมอะครับอย่างนี้เขาจะผิดกฎหรือเปล่า
ทีซีต้องปกป้องในช่วงที่เล่นเจ็ดเทพดีถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเหมือนอย่างที่คุณแดนนี่บอกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกคุณแดนนี่มาคุยอีกทีก็ได้ค่ะ
เรียกเรียกเรียกมา
เอามาคุยก็ได้ครับ
มาหน่อยครับผมจะได้เข้าใจตรงกันครับ
อ่าจะได้เข้าใจตรงกันจะได้รู้ว่าผมควรทำยังไงไงว่าผมเล่นได้ไหมป้องกันตัวได้หรือเปล่า
ไม่ไม่คือยืนยันเลยครับว่า เจ เค ไม่เล่นครับจนกว่าเซิร์กจะมาคุยขอยืนยันแบบนี้เลยยืนยันว่าเราจะไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นครับ
อะไรวะ
โอ้ยพี่เต๋ยพี่มายังเนี่ยพี่จะเออคามือผมแล้วนี่
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
อุ้มมากี่นาทีแล้วมาติด
ตั้งแต่ออกบ้านมาหาพี่
แบบเนี้ยทิ้งเลย
น่าจะสิบนาที
บ๊อบไปเหรอเรียก
ถ้ามันถึงเวลาบอสจุกแล้วก็มันก็คงต้องมีเลือดมีเนื้อที่ต้องหลุดออกจากตัวละ
ฟังก่อนฟังแดนนี่อีกรอบก่อน
มันก็ต้องมีเจ็บตัวหน่อยละ
พูดกับ
เจ เค คะขอตัวแทนคนที่รีแบบรถหน่อยได้ไหม
ไอ อาร์ สามห้า ไอ อาร์ ไอ ซี เอส สิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มาขอ
ไปทุกคนสลายโตเจอกัน เจ เค นอน
ระวังแล้วกันเพื่อน
พวกผมอ่ะไม่คิดจะไปปะทะกับเขาอยู่แล้วไม่คิดจะมีปัญหาอยู่แล้วนะตอนนี้แล้วช่วงเวลานั้นอ่ะเขามาตีผมมาหาเรื่องผมอะไรเงี้ยมัน อ่าได้รับบทลงโทษอะไรไหมหรือว่าเขาก็ตีได้ปกติ
ก็มันจะเป็น feel แบบว่าใช่ครับต้องมาอีกรอบนึงถ้าถ้าเขาทำนะ
ต้องมาคุยกับที ซีก่อน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ story ไงครับ
รบกวนนิดนึงเอ่อไอ เอส สิบห้าที่ผมมาแจ้งเรื่องไว้เดี๋ยวผมให้
แต่แต่เขาตีก่อนได้ถูกไหม
ไม่
ถ้านอกเวลาเจ็ดเทพเนี่ย
ทีซีบอกว่า ไม่ไม่รับ
อะไรยังไงเดี๋ยวพี่ก็แจ้งเขา
ไม่รับ เรื่องใช่ไหมครับ
ไม่ได้รับเรื่องครับตอนนี้
แล้วคือ ถ้าสมมติว่าโดนตีอันนี้คือ ที ซี ต้องต้องทำยังไงครับ
อ๋อคือเขาถามในกรณีว่าถ้าเกิดนอกเหนือเวลาแข่งเจ็ดเทพแล้วเกิดเขาเดินโดนละลาน
ใช่ครับใช่ใช่
นะคะ แล้วแล้วแบบเนี้ยเขาเขาได้รับ protect จาก ที ซี บ้างไหม
ใช่ครับเพราะผมก็เป็นหนึ่งในแก๊งที่เล่นกิจกรรมเจ็ดเทพด้วยนะ
ไม่รอไอ้เซิร์กมาคุยก็จบแล้วไอ้เซิร์กเอาไงอ่ะไอ้เซิร์กมันจะเอาเปล่าถามไอ้เซิร์กก่อน ลุงอ่ะลุงอ่ะผมว่าลุงอ่ะยังไงก็ได้แต่ว่าไอ้เซิร์กอ่ะอยู่ที่เซิร์กคุยไว้เซิร์กมันเป็นคนโดนไงแต่ผมว่าไอ้เซิร์กอ่ะน่าจะเอา
สรุปสรุปยังไงเป๊ปซี่ นอกเวลากิจกรรมคือยังไง
ถามถามอยู่ถามอยู่พี่
รอนี่เขามาเคลียร์เลยพี่ อันนี้คือผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ที ซี ว่าเราไม่เล่นนะครับ เราไม่ตีเราไม่เล่นนะครับ จนกว่าฝั่งเราจะมีตัวแทนมาคุยนะครับ
ค่ะ เข้าใจ
แล้วก็ ที ซี สามารถคุ้มครองได้ไหมในช่วงเวลาที่ยังเล่นกิจกรรมอยู่ในช่วงจนกว่าจะจบเจ็ดเทพจน
เขาบอกว่ารอแดรอแลนนี่รอแลนนี่พี่
กว่าจะจบอะ
เขาถาม protect คุ้มครองอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในกิจกรรมเจ็ดเทพของเขาอะค่ะ ว่า ที ซี สามารถ
ย้ำครับว่าไม่เล่นครับ
กลัวเด็กของไม่มีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย